สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเอ๋นะคะ จากจังหวัดสุรินทร์สะเราะสะแรสะเราะสะเรนนะพี่เนาะวันนี้นะคะ วันที่ 6 เดือน 6 เอ๋มีโปรพิเศษมาให้พี่ๆด้วย แล้วก็มีงานผ้าไหมมัดหมี่ซึ่งไม่เคยยกมาก่อนเลยเป็นงานของครูสมใจครูสมใจเป็นครูทอขึ้นชื่อลือชาในจังหวัดสุรินทร์เนาะงานของคุณครูเนี่ยจะเป็นงานรุ่นเหล่านี้นะคะคุณครูเนี่ยชื่อครูสมใจนะคะ จะทอผ้าไหมมัดหมี่ส่วนมากแล้วจะทอเป็นงานสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อหรือว่าสามตะกอใบโคมเนาะซึ่ง เป็นงานสีธรรมชาติ และเป็นสีธรรมชาติเก้าไม้มงคล แล้วก็ลายมัดหมี่ที่คุณครูเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นลายมงคลด้วย วันนี้เอ๋มีงาน วันนี้เอ๋จะปล่อยทั้งหมดไป 3 คลิปนะคะ คลิปที่ 1 คลิปที่ 2 คลิปที่ 3 ซึ่งพยายามทำให้ทันวันนี้เลย6/6เนาะ สำหรับคลิปแรกเนี่ยจะเป็นงานของครูสมใจล้วนๆเลย งานของครูสมใจเนี่ยพี่ๆสามารถทักทายสอบถามหรือว่าดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เอทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ข้างล่างคลิปนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นไลน์ของเอ line แอดแล้วก็เป็นแฟนเพจ Facebook แล้วก็เป็นเบอร์โทรในคลิปที่ 1 เป็นงานของครูสมใจล้วนๆเลยครูสมใจพื้นที่ 1 เลยเนาะพี่เนาะนอกจากเป็นงานสีธรรมชาติเก้าไม้มงคลลายมัดหมี่ที่คุณครูเลือกใช้เนี่ยก็เป็นลายมงคลด้วยอย่างพื้นที่ 1 ผืนนี้ นะคะ 6,900 บาททับหมายเลข1พี่ๆดูลายผ้าใกล้ๆนะคะเขาจะเป็นงานทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อเนาะสามตะกอใบโคม ถ้าสมมุติว่าพี่ๆมองถ้ากล้องก็ซูมเห็นได้นะ มันจะเป็นลายโคมนะคะ ลายโคมจางๆ เป็นลายลูกแก้วเดี๋ยวพยายามหาให้ดูนะคะ เป็นลายลูกแก้วจางๆอยู่ในท้องผ้า เราเรียกกันว่าทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อแล้วทั้งผืนผ้าเนี่ยเป็นสีธรรมชาติงานไม้มงคลผืนที่1จะราคา 6,900 บาทพี่ๆดูลายนะคะ หน้านางของคุณครูจะเป็นหน้านางแบบนี้ เชิงคู่บนเชิงคู่ล่างแล้วปุ๊บ ตัวหน้านางนะคะ จะประกอบไปด้วยหน้านางริ้วตรงนี้นะคะ หน้านางริ้ว2เส้น นอกจากหน้านางริ้วแล้วอย่างผืนเนี้ยค่ะ ถัดเข้ามาก็จะเป็นหน้านางนก ถัดเข้ามาจะมีขั้นหน้านาง แล้วลายผ้าผืนนี้พี่ๆเห็นไหมคะลายดอกบัวพกาโชกพกาโชกเนี่ยแปลว่าดอกบัวนะคะ ในผืนผ้านี้จะมีอย่างนี้ ตรงที่เห็นตรงนี้แหละค่ะ เป็นลายดอกบัวพกาโชกพกาโชกเนี่ยนะคะ ดอกบัวแล้วก็มีกลกระเอสหรือคอสตรงนี้นะคะ แล้วก็ขั้นด้วยลายตรงนี้มีกลกระเอสขั้น แล้วตรงนี้เป็นเหมือนลายดอกมะเขือ ผืนนี้เป็นลายมงคลพกาโชกดอกบัว 6,900 บาทงานสีธรรมชาติ 9 ไม้มงคล เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดของผ้าไว้ข้างล่างให้นะคะ ว่า9ไม้มงคลมีอะไรบ้าง ยืนธรรมชาติฟูกธรรมชาติงานของพี่สมใจครูสมใจผืนที่1 1/6,900 บาท ต่อไปเป็นผืนที่2ผืนที่2เนี่ยจะราคา 12,000 บาท ผืนที่2 12,000 บาท ผืนนี้ยืนเขียวสวยๆ ไม่ค่อยเคยเห็นงานของคุณครูที่ยืนด้วยชายคุยสีเขียวสวยๆ แบบนี้เลย ลูกแก้วเหยียบห่อหน้านางเอกลักษณ์หน้านาง2ชั้นเช่นเดียวกัน ชั้นนอกสุดจะเป็นหน้านางริ้ว ถัดเข้ามาจะเป็นหน้านางนก แบบนี้นะคะ แล้วก็มีขั้นหน้านางเชิงคู่บนล่างพี่ๆดูเชิงของคุณครูเขานะ เชิงวิจิตรงดงามตระการตาถัดลงมาเป็นหมี่ขอแล้วก็มีเชิงดอกบัว ตัวลายผ้าผืนนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูลายผ้าใกล้ๆชัดๆกล้องเนี่ยจะต้องทำเป็นแนวนอน เพราะว่าถ้าทำเป็นแนวตั้งพี่ๆจะเห็นรูปภาพได้ไม่เต็มจอของพี่ๆนะคะผืนนี้คุณครูแปะเอาไว้ว่าอย่างนี้ นะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนดอกซากุระ ดอกซากุระเมืองไทย ดอกซากุระก็เป็นดอกไม้ที่เป็นความโชคดีนะคะ สัญลักษณ์ของทางประเทศญี่ปุ่น ส่วนข้างล่างเราแต่งด้วยเชิงช้างแบบนี้อีกขยับให้ดูใกล้ ช้างเป็นช้างสีทองสวยงามช้างดอกบัว ข้างบนเป็นดอกซากุระนะคะ1 คูณ 2 เมตร เช่นเดียวกัน3ตะกอลูกแก้วเหยียบเหาะเชิงวิจิตรงดงามตระการตาเป็นหมายเลขที่2ผืนนี้สวยอย่างนี้เลย ถ้าพี่ๆชอบผืนนี้หรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งได้เลยนะคะ งานทอ3ตะกอลูกแก้วเหยียบเหาะสีธรรมชาติ9ไม้มงคล ต่อไปเป็นผืนที่3สำหรับผืนที่3ราคาเบาลงมาหน่อยเนาะผืนที่3เป็นลายแบบนี้ 5,900 บาททับหมายเลขที่3นะคะ 5,900 บาท กระแสเบยมูยปีไปกระแสใบนะคะ คุณยายเรียกว่าลายกระแสใบแปลว่าเลข3มากันเป็นสายแบบนี้1 คูณ 2 เมตรหน้านางเอกลักษณ์หน้านาง2ชั้นถัดเข้ามาเป็นหน้านางนกแบบนี้เนาะแล้วก็มีขั้นหน้านางเนี่ยค่ะหน้านางเป็นหน้านางนกมีขั้นหน้านางตรงนี้นะคะ แล้วก็ลายผ้าเป็นลายกระแสใบ1 คูณ 2 เมตรเชิงคู่บนเชิงคู่ล่างงานทอ3ตะกอลูกแก้วเหยียบห่อเป็นสีธรรมชาติไม้มงคลแล้วก็เป็นงานหมักโคลนด้วยนะคะพี่ๆสามารถนุ่งจับหน้านางได้ผ้ายาวเต็ม2 เมตรนะ งานของครูเนี่ยคือสวมใส่พันหรือว่าคลุมไปที่ไหนรู้กันเลยในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยลอกเลียนแบบไม่ได้แล้วสวยที่สุดดูคลุมไหล่ให้ดูสวยเก๋อย่างนี้เลยขออนุญาตยืนนะคะวันนี้ สวยอย่างนี้เลย1 คูณ 2 เมตรนะคะผืนนี้เป็นผืนที่3 3ทับ 5,900 บาทงานทอ3ตะกอลูกแก้วเหยียบห่อต่อไปเป็นผืนที่4ผืนที่4เราเรียกกันว่าลายหน้าเกี้ยวหน้าเกี้ยวของคุณครูเป็นอย่างนี้งานเก้าไม้มงคล 5,900 บาทหน้าเกี้ยว เชิงคู่บนเชิงคู่ล่างมาดูหน้านางกันโน้หน้านางเอกลักษณ์เช่นเดียวกันหน้านางริ้ว2เส้น ถัดเข้ามาก็จะเป็นหน้านางนกมงคลแบบนี้เชิงคู่บนล่างนะคะลายเป็นลายหน้าเกี้ยวแบบนี้ หน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2 เมตรนะคะสวยอย่างนี้เลยพี่ขาหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2 เมตรงานทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อเนื้อนุ่มหมักโคลนด้วยนะคะเป็นหมักโคลนสูตรโบราณเนื้อนุ่มพริ้วทิ้งตัวเนื้อมีน้ำหนักพื้นนี้เป็นหมายเลขที่4 4ทับ 5,900 บาทเนาะงานของครูสมใจครูสมใจเป็นครูทอนะคะในจังหวัดสุรินทร์ทองานสีธรรมชาติไม้มงคลแล้วก็ทอยกตะกอเป็น3ตะกอลูกแก้วเหยียบห่อพี่ๆจะเห็นลายผ้า เนี่ยค่ะเป็นลายลูกแก้วจางๆอย่างนี้อยู่ในท้องผ้าเราเรียกกันว่า3ตะกอลูกแก้วเหยียบห่อนะคะหมายเลข4 5,900 บาทต่อไปเป็นหมายเลข5 หน้านางทุกผืนหน้านางเหมือนกันเลยคือหน้านางริ้วเนาะหน้านางริ้วผืนนี้เป็นดอกแบบนี้เอ๋อ่านให้ฟังนะคะว่าลายนี้คุณครูเขียนมาว่าเป็นลายอะไร 12,000 บาทสำหรับผืนนี้คุณครูเขียนไว้ว่า เป็นลายดอกบัวกับดอกจานดอกจานดอกทองกวาวอ่ะเนาะพี่เนาะดอกทองกวาวที่ไหนเขาเรียกกันเหมือนกับว่าทางภาคไหนเรียกว่าดอกจานอีกภาคหนึ่งก็จะเรียกว่าดอกทองกวาว นะคะข้างบนเป็นดอกจานดอกทองกวาวข้างล่างเป็นดอกบัวดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีอยู่แล้วแล้วเชิงดูสิคะงดงามวิจิตรตระการตาหน้านางเป็นหน้านางสองชั้นหน้านางริ้วแบบนี้แล้วถัดเข้ามาก็จะเป็นหน้านางนก ขั้นด้วยหน้านางโบราณดอกบัวสวยงามมากพี่ขามีดอกบัวตูมดอกบัวบาน สามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อหมายเลข5 12,000 บาททับ5นะคะผืนนี้พี่ๆขอเอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะเอให้ดูใกล้ๆเนี่ยข้างบนเป็นดอกจาน ข้างล่างเป็นดอกบัวนะคะข้างล่างเป็นดอกบัวมีดอกบัวตูมดอกบัวบานแบบนี้แล้วปุ๊บก็มีใบบัวด้วยพี่ดูเชิงของครูนะเชิงสวยอลังการงานสร้างมากๆเลยหมายเลข5 12,000 บาทนะคะต่อไปเป็นหมายเลข6หมายเลข6เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นงานสีธรรมชาตินะ9สี9ไม้มงคลนอกจากใช้ไม้มงคลแล้วลายผ้าก็เป็นมงคลมากๆด้วยผืนนี้มงคลมากพี่ 12,000 บาทดอกคูณดอกคูณชัดๆแบบนี้เลยอ่ะ เนี่ยค่ะ ดอกคูณชัดๆแบบนี้เลยดูแต่ว่าเชิงก็วิจิตรงดงามตาการตาแล้วนะคะสามตะกอลูกแก้วเหยียบหอหน้านางเป็นหน้านางริ้วถัดเข้ามาเป็นหน้านางโบราณแบบนี้แล้วตัวท้องผ้าเป็นลายดอกคูณค้ำคูณพี่ขา ค้ำคูณเนาะความหมายของดอกคูณ1 คูณ 2 เมตรทับหมายเลข6 12,000 บาทนะคะดอกคูณแบบนี้ อีกขยับไปยืนให้พี่ๆดูพี่ได้เห็นลายผ้าทั้งผืนผ้าเป็นหมายเลข6ดอกคูณ ค้ำคูณผืนนี้ยืนสีน้ำเงินกรมท่าจากงานครามเห็นไหมคะมีนกเกาะด้วย ดอกคูณสวยๆแบบนี้ มีจี้เพชรอลังการงานสร้างงานทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบของหมายเลข6 12,000 บาททับ6นะคะต่อไปหมายเลข7หมายเลข7ทับ 12,000 บาทหมายเลข7ก็เป็นดอกบัวทั้งผืนผ้า มีนกเชิงอลังการงานสร้างมากๆเลยพี่7ทับ 12,000 บาทถัดลงมาเป็นเชิงดอกบัวตัวลายผ้าเป็นนก แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นดอกบัว1 คูณ 2เอดูก่อนผืนนี้ดอกกุหลาบขอประทานโทษค่ะ7ทับ 12,000 บาทเป็นแจกันดอกกุหลาบดอกกุหลาบก็เป็นสัญลักษณ์ของความโชคดีพร้อมกับงานทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบห่อแล้วก็ เป็นสีธรรมชาติงาน9ไม้มงคลหมายเลข7 12,000 บาทลายดอกกุหลาบนะคะ ต่อไปหมายเลข8หมายเลข8จะเป็นยืนเขียว แบบนี้ 12,000 บาทเช่นเดียวกันผืนนี้เป็นลาย บานไม่รู้โรย สวยเนอะพี่เนาะ บานไม่รู้โรยจริงๆพี่ๆดูลายมือคุณแม่สิคะ สวยพี่ขาผืนนี้สวยดอกบานไม่รู้โรย เหมือนจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นนกเนื้อนุ่มมากๆค่ะ เป็นงานทอสานตะกอลูกแก้วเหยียบเหาะสีธรรมชาติงานไม้มงคล บานไม่รู้โรยแบบนี้เลย ทั้งผืนผ้าข้างบนเป็นนกหน้านางเป็นหน้านางริ้ว แล้วก็หน้านางโบราณหน้ากว้างผ้า1ผ้ายาวเต็ม2เมตรนะคะ พี่ๆสามารถนุ่งจับหน้านางได้ นุ่งป้ายได้แล้วคุมไหล่ได้สวยด้วยงานของครูสมใจเนี่ยเดินในจังหวัดสุรินทร์รู้เลยนะว่างานทอของท่านใด เป็นเอกลักษณ์ที่สุดสีธรรมชาติงานก้าวไม้มงคลลายดอกบานไม่รู้โรยหมายเลข7ทับ 12,000 บาท ถ้าสมมุติว่าเอ๋บอกหมายเลขผิดไปต้องขอประทานโทษนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่2ผืนสุดท้ายงานของพี่สมใจหรือครูสมใจ ผืนนี้ 12,000 บาทเช่นเดียวกัน เป็นลายไก่นะคะ ลายไก่ ไก่กับต้นคูณ ไก่เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความขยันขันแข็ง ถัดขึ้นมาเป็นดอกไม้แบบนี้ แล้วข้างบนเป็นดอกคูณ เป็นต้นดอกคูณเลยค่ะพี่ค่ะ มีทั้งดอกบัว มีทั้งต้นดอกคูณ ค้ำคูณ ข้างบนเชิงคู่บนล่างอลังการงานสร้าง งานทอสามตะกอ ลูกแก้วเหยียบเหาะนะคะ หน้านางเช่นเดียวกัน 8 พับ 12,000 บาท ทั้งไก่ ทั้งต้นคูณ ทั้งดอกบัว1คูณ2เมตรนะพี่นะ เนื้อนุ่ม พริ้วทิ้งตัวและมีน้ำหนัก ต่อไปเป็นหมายเลข 9 9 สวยมากๆ 12,000 บาทเช่นเดียวกัน สำหรับผืนที่ 9 เป็นลายแจกันแบบนี้ นะคะ แจกันดอกกุหลาบ มีนกเกาะอยู่ด้วย หน้านางเป็นหน้านางริ้ว เชิงคู่บนล่างมีหน้านาง เชิงของครูนี่อลังการมากเนาะ ดูเชิง วิจิตร นะคะ ปึ๊บ หน้านางเป็นหน้านางริ้วแบบนี้ หน้านางริ้วผืนนี้พี่ดูสิคะ เป็นโฮนะคะ เป็นโฮปาเตือด แล้วถัดเข้ามาก็เป็นหน้านางที่เป็นนาคล้อมเพชร ปึ๊บ ตรงนี้เป็นหน้านางนก ตัวลายผ้าเนี่ยเป็นแจกันดอกกุหลาบ1คูณ2เมตร เชิงคู่บนล่างเป็นเชิงดอกบัว นะคะ ทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบเหาะ เอกลักษณ์ของครูคือสีธรรมชาติงานไม้มงคล ไม่ว่าจะเป็นงานครั่ง งานต้นมะยมนิยมชมชอบ แล้วก็มี ครูเนี่ยนอกจากเลือกใช้ลายที่เป็นมงคลแล้วอ่ะก็ใช้สีธรรมชาติที่เป็น แบบไม้มงคลด้วย ชื่อที่เป็นมงคล ไม่ว่าจะเป็นดอกคูณ ต้นคูณเนี่ยก็ให้สีได้ ต้นครั่ง คลั่งที่แข็งๆอะค่ะ มั่งคั่งยั่งยืน ผืนนี้เป็นผืนสุดท้าย 12,000 บาท แจกันดอกกุหลาบทอสามตะกอลูกแก้วเหยียบเหาะนะคะพี่ขาสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปที่1สำหรับวันนี้เดี๋ยวต่อกันเลยในคลิปถัดไป อย่าลืมไปต่อที่คลิปที่2นะคะ เดี๋ยวไปต่อเลย สวัสดีค่ะ อุ๊ยอย่าเพิ่งสวัสดีเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ กดติดตามกดถูกใจไว้ให้เอ๋ด้วยเนาะพี่ขา